สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิต ชนเผ่าไทยข่าสู้ผู้ทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิดกับสิพามาเบิง เห็ดเยื่อไผ่หรือว่าเห็ดร่างแหเนาะครับเนาะเห็ดเยื่อไผ่กับเห็ดร่างแหนี่ถ้าว่าเป็นชนิดกินได้มันเป็น ยาอายุวัฒนะได้ครับ แต่ว่าเมืองไทยเฮานี่ก็มีอยู่หาชนิดเนาะครับเนาะมันก็สิมี ชนิดที่หนึ่งก็คือสีขาวกระโปรงยาว ชนิดที่สองก็สีขาวกระโปรงสั้น สีส้มสีเหลืองและก็สีแดงเนาะครับ เห็ดพวกนี้มันสิอยากเกิดอยู่น้ำมันกอหน่อไม้ครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวนิดสิพามาเบิ่งนี่บ่ได้เกิดในกอหน่อไม้ครับ เกิดในฮ่มมะค้อมนี่แหละ เนาะครับเนาะ มะค้อมก็หลายเด้ ยังบ่สุกเอาไปยิงบังป่งได้การโลดเลย เนาะอันทางเทิงก็เป็นมาค่ายเข่าครับ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อื้อหือโอ้กำลังเฮิม มะค้อมนี่กำลังเฮิมมะค้อมนะ
โอ้องุ่นป่าบ่น่ะ
องุ่นกาก็มีผม นี่ครับนี่นี่เฮ็ดอ่ะ นี่ครับนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดเยื่อไผ่ครับ นี่ อันนี้ ถ้าเขาเบิ่งแล้วนี่นะ เบิ่งด้วยตาเปล่านะครับนะ มันจะเป็นสีเหลืองอ่อนเลย แม่นบ่ เอฟ ซี ว่า อันนี้นะเขาว่า มันจะมีกลิ่น ผมจะดมเบิ่งก่อน เนี่ย เหม็นนะครับ เหม็นคือหนังครับเขาว่า เหม็นกลิ่นแต่เหมือนลักษณะคล้ายๆ น้ำอสุจิของผู้ชายนะครับเนาะ กลิ่นแห้งอะไร นะครับ เวลาที่เอาไปกินเนี่ยเขาว่าให้เอาอันนี้ออกครับกลิ่นมันกลิ่นมันกลิ่นมันแห้ง เมานี่ดมมึงแล้วก็กลิ่นแห้งอีหลี นะครับ แต่ว่า อันนี้นั่นเขาเอาว่าเอาไปเห็ด ยาสั่งนะครับ เอฟ ซี สีกินเหม็นๆนั่นนี่เอาไปเห็ดยาสั่งให้ผู้สาวมักผู้สาวหลง ผู้สาวติดนะครับ แต่ว่าถ้าว่าในทางการตลาดนี่ เขากะสิเอาไปเห็ดแกงซุปนะครับเป็นอายายาอายุวัฒนะนะครับหรือว่าเป็นยารักษาโรคกับพวก ป้องกันโรคไอ้มะเร็งลำไส้หรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากพวกนี้เนาะครับเนาะเห็ดร่างแห เห็ดร่างแหหรือว่าเห็ดเยื่อไผ่นี่นะครับ ดอกงามงามครับพี่ แต่ สำหรับดอกนี้นะครับสีนี่มันนี่ก็อยากออกสีเหลืองๆจักหน่อยคำว่าเบิ่งใกล้ๆครับนี่ ผมเบิ่งมันคือมันบกขาวนะ มันจะออกเหลืองแบบนิดๆนะครับ ดอกนี้จะไปกินนะครับยิงแขวชนะมะพร้าวเด้ ก็เคยเห็นอยู่แล้วนะครับเนาะยิงแขวชนะมะพร้าวเป็นอะไรก็ได้ เบิ่งแน่ โอ้โหแต่ว่า ถ้าเป็นชนิดที่กินได้ก็กิโลละสี่ห้าพันผุนได้ อันนี้นะเห็ดอันนี้นะเห็ดร่างแห หรือว่าเห็ดเยื่อไผ่ เป็นในเมืองไทยเนี่ยก็มีการเพาะมีการปลูกกันแหละครับ สำหรับคนที่เพาะที่ปลูกเขาก็ เห็ดเป็นธุรกิจเนาะครับเนาะเอาไปแกงจืดเอาไปแกงเขาเรียกว่าเป็นตุนยาจีนนะครับ แต่ถ้าเฮาบ่มั่นใจก็อย่ากินเนาะครับเนาะผมบอกไว้แล้วแต่ต้นคลิปก็คือยิงแขวใส่น้ำมะพร้าวได้ พี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าลิ้นนะครับ อ่าสำหรับดอกนี่บ่าวนิดก็สิเอามาให้เบิ่งเอามาให้ชมนะครับว่า เห็ดเยื่อไผ่ชนิดนี้เป็นเห็ดเยื่อไผ่ชนิดสีเหลือง เนาะครับเนาะชนิดนี้กินไม่ได้นะครับในเมืองไทยนะครับแต่ว่าอยากเห็ดให้เบิ่งให้เห็นนะครับถ้าเห็ดแบบซี่นี่ก็คือเยื่อไผ่แหละครับถ้าอันนี้มันขาวนี่ กินได้เลยครับถ้าอันนี้จะขาวนะ นี่ถ้าอันนี้ขาวกินได้ครับ ครับเอาไว้สำนี้แหละ เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เห็ดเห็ดไอเยื่อไผ่หรือว่าเห็ดร่างแห นะครับเนาะสีเหลืองครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ครับเน้นย้ำนะครับอย่ากินนะครับยิงแขวสนามมะพร้าวแท้ๆครับผม สวัสดีครับ